สวัสดีครับ ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศหลังคอนเสิร์ตเลยครับผม โอ้เมื่อคืนนี้แน่นอีกเลยครับเมื่อคืนนี้เต็มเหยียดเลยครับ เมื่อคืนนี้แน่นเหยียดเลยครับ เอฟ ซี มาเป็นกำลังใจกับสาวน้อยครับ ไม่มีที่ว่างสำหรับนั่งเลยเมื่อคืนนี้ยืนอย่างเดียวครับ แน่นเยียดเยียดเลยครับ สุดยอดเลยครับเมื่อคืนนี้ครับผู้จัดงานยิ้มได้เลยครับ ความสนุกสนานครับ จวดจวดจวดอย่างเดียว นี่ครับบรรยากาศครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ น่าจะเป็นเวทีเต็มหมดเลยครับคนนี่เต็มหมดเลยครับเต็มไปหมดเต็มไปหมดเลยครับ ตอนนี้ก็เหลือเพียงขยะครับ เอฟ ซี กลับไปหมดแล้วครับผมโอ้โหร้านค้าร้านที่ยังเหลือก็ยังเหลืออยู่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปทางร้านค้าจักหน่อยเนาะครับย่างไปทางร้านค้าจักหน่อยหนึ่งครับเบิ่งห้างร้านต่างๆครับเริ่มทยอยเก็บของ <coughs> อืมร้านตุ๊กตาเยอะแยะเลย โอ้โห ร้านขนมจีน
ไม่ต่ำกว่า
ครับ
ต่ำกว่าเจ็ดร้อยอ่ะ ถ้าเกิดมันเอาอ่ะแต่ว่ามึงไปทำ
ทางนี้วินมารอรับผู้โดยสาร
ยาง แค่นั้นก่อนลูกปืนมึงไม่ต้องแปลอะไรหรอก ให้มันดึงไอ้ดึงใหม่เลยตอนนี้
อืมบรรยากาศ
มันไม่หมายดึงให้ดึงไหม
บรรยากาศครับ ไปไกลบ่ได้ครับขั้นยัง <laughs> เออ เดี๋ยวพาพี่น้อง ย่างกลับเข้าหลังเวทีครับ ไฟประดับอะไรนี่เก็บหมดแล้ว ครับ แดนเซอร์พากันไปอาบน้ำ โอ้ไปอาบน้ำแม่นบ่เนี่ย
อาบพ่ออาบน้ำยัง
จะปาก ระยะทางมันสิห้าร้อยพุ่นติครับ การเดินทางมื้อนี้ ครับจะไปพักแรมอยู่ที่ ศรีสะเกษ นั่นกูว่าอยู่ผู้ใดอะพ่อแม่มึงเด้
อยู่ครับ
ฮะ <coughs> ตัวแทนนี่เบอร์ เนี่ยวกเข้ามาที่หลังเวที ครับผม โอ้ย บรรยากาศครับ การใช้เฮ็ดหยังน้อนั่นน่ะ อุปกรณ์มีดขี้แห่พร้อม แม่นการใช้บ่บ่แม่น ผู้ใดอะ เอ้า เอ้าผู้ใดนี่ เอ้า โอ๊ย บ่ทันเมือติ เอ้า คือบ่เมือ
ฮะ
คือบ่เมือ
เพิ่นสิเล่นอีกอยู่
ผู้ใดสิเล่นสิเบิ่งคณะใดบัดนี้
สาวน้อย
โอ้สาวน้อยเขาสิไปแล้วเขาสิเมือแล้วเขาเมืออีสานแล้ว
ฮะ
สาวน้อยเขาสิเมืออีสานแล้ว
เมื่อแล้วบ่
เออ บ้านอยู่ไสนี่
อยู่ทางพุ่น
ทางโอ้ยเนาะ มีเงินค่ารถบ่ล่ะนี่
ฮะ
มีเงินค่ารถบ่นี่
บ่มีขอหน่อย
เอาจักบาท
สองบาท
สองบาทไอ้เนาะบัดนี้เงินบาทมีบ่เนาะ ข้อยคือบ่มีเงินบาทล่ะคือข้อยมีแต่ใบใบยี่สิบเจ้าทอนข่อยเด้อ เจ้ามีทอนข่อยบ่ล่ะ
บ่มี
ห้วย คือสิได้เงินซั่นน่ะ
ฮะ
คือสิได้เงิน
บ่ทอน
ห้วย บ่ทอนจะได้บุเว้ย
ฮะ
ทอนแหน่
เอาแบงค์ร้อยมาได้ทอนให้สองบาท
แบ่งร้อยทอนสองบาทคือสิมีทอน
ฮะ
คือว่าบ่มีเงินค่ารถคือสิมีเงินทอน
มีอยู่สองบาท
<laughs>
<laughs> โอ๊ยอีพ่อ มันก็เรียนจังดอก ข้อยก็เรียนคืออยู่เด้อ
คือตัวเนาะ
โอ๊ย
คืออีหลีนี่ โอ้ยเนาะเป็นลีเป็นลีได้แม่เนาะ
โอ๊ยอย่าว่า
<laughs>
มันยังใกล้เคียงอยู่
ขี่รถคันใด
รถป๋า
ตาด พ่อเจ้าติ
ฮะ
ป้าใด
มันหัวป๋าดูดู
<laughs>
<laughs>
ก็เดี๋ยวจอดป้าก็เดี๋ยวจอดป้าติ
รถป๋าโก้จ้า
ก็เดี๋ยวจอดป้า
ฮะ
ก็เดี๋ยวจอดป้ายัง
อย่ามาเป็นร่างเลยสิล่ะ คุณไปหาฝรั่งหน่อยผมสิเมื่อ
เอาพลังหน่อยมาเมื่อติ
นี่ดิ
โอ้ย คือว่าสิเมื่อ
น้องโซเฟีย
เออสิเมื่อแหละอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้แหละครับฝาก
ครับพี่บ่าคลิปหน้าค่ะ
เอ่อเบิ่งพี่บ้าคลิปหน้าครับผม
วังเวียนน่ะนะได้ถ่ายบ่วังเวียน
ใส่
เว้ากันนะวังเวียนได้แก้มถ่ายเอา
แก้มไทย คอนเทนต์ไอ้แก้ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผมจากช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ผมส่งทางผีบ่ายจะบ่ายก่อนครับผมขอบคุณครับ
เสียเสียนละสู้